ปักหมุดเช็คอินที่อัมสเตอร์ดัมตะลึงกับวัตถุโบราณและงานศิลปะกว่าล้านชิ้น หากเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวที่อัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ หนึ่งในสถานที่ห้ามพลาดเลยก็คือ Rijksmuseum พิพิธภัณฑ์แห่งชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับ ภายใน Rijksmuseum รวบรวมงานศิลปะและวัตถุโบราณกว่า หนึ่ง ล้านชิ้น ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวด้านศิลปะ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของเนเธอร์แลนด์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อย ถ้านับแล้วก็มีอายุยาวนานกว่า สองร้อย ปีแล้วครับ ในช่วงแรก Rijksmuseum รวบรวมเฉพาะเรื่องราวของชาวดัช ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า พิพิธภัณฑ์ก็ได้ขยายตัว และมีการจัดแสดงผลงานจากทั่วโลกมากขึ้นครับ Rijksmuseum แบ่งการจัดแสดงออกเป็นหลายส่วนทั้งงานจิตรกรรม ซึ่งรวบรวมภาพวาดของศิลปินจากทั่วโลก และงานประติมากรรม ที่รวบรวมของดีตั้งแต่ยุคกลางจนถึงปัจจุบันครับ นอกจากนี้มีการจัดแสดงเครื่องเรือน เครื่องประดับ และข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน วัตถุโบราณ เอกสาร และหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศเนเธอร์แลนด์ ทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นความภาคภูมิใจของชาวดัช เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองในอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงยุคทองของเนเธอร์แลนด์ ที่ศิลปะ วิทยาศาสตร์ และการค้าเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดครับ ใครที่อยากรู้จักประเทศเนเธอร์แลนด์มากยิ่งขึ้น ลองแวะมาเช็คอินที่ Rijksmuseum ดูนะครับ ขอกระซิบไว้ก่อนว่า กรุณาจองตั๋วทางเว็บไซต์ ถ้าไม่อยากออกอาการเซ็ง เพราะมัวแต่รอต่อคิวนานๆครับ